สองหนึ่ง
อย่ากระพริบตานะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
คนสองครั้งเอง คนสองครั้งเอง
เฮ้ยทุกคนดู
ว้าว เยอะ
คนสองครั้งเองอะ
หายแล้ว
หายไปเลย
คนสองครั้งเองค่ะทุกคน ทุกคนดูคนสองครั้งเอง
ยอด สุดยอด โหทุกคน
หมดปัญหากังวลเรื่องผ้าซักไม่ออกคุณเก๋คะ
จบจบ
เอาไปขายให้พยาบาลค่ะ
คุ้มมากๆเลย
ใครอยู่ใกล้โรงพยาบาล
เออใครอยู่ใกล้โรงพยาบาลติดต่อติดต่อพยาบาลติดต่อสหกรณ์โรงพยาบาลติดต่อแม่บ้านด่วน
ติดต่อแม่บ้าน ติดต่อแม่บ้านตามบ้านด่วน
ใครอยู่ใกล้ร้านซักรีดค่ะ
ร้านซักรีด
ติดต่อร้านซักรีดด่วน
ร้าน
ใครอยู่เขตโรงงานอุตสาหกรรมขอบคุณค่ะคุณแอลใครอยู่เขตโรงงานอุตสาหกรรมที่เขามีเครื่องเครื่องแบบอยู่มีแผนกเครื่องจักรนะโตโยต้าพ่อคะโรงงานอะไรบ้างที่ใส่ยูนิฟอร์มสีขาวคะโตโยต้ามูซาชิฮอนด้า ซูซูกิเอายี่ห้อรถนั่นแหละคุณไปตามศูนย์ประดับยนต์ <laughs> ไปตามศูนย์อ่าเขาเรียกอะไรนะโชว์รูมรถ
โอ้ย
<laughs> ตลาดทั้งนั้น ตลาด ร้านซักรีดในซอยบ้านใครมีร้านซักรีดกี่ร้านพิมพ์มาบอกหน่อย ในซอยใกล้ๆละแวกบ้านครูมีร้านซักรีดประมาณห้าร้านได้เนาะเสร็จเสร็จเราราคานี้ร้านซักรีดชอบมากราคานี้เขาสู้ไหวค่ะน้ำเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วไม่พอแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาซักผ้าที่เปื้อนและแห้งเออผ้าเปื้อนแห้งครูแอลค่ะพื้นนี้คืออะไรอ่ะครูจับให้ดู
ร้าน อันนี้เป็นเบตาดีนเมื่อกี้เบตาดีนเมื่อกี้
อันนี้คือเบตาดีนที่เปื้อน นะคะตากแห้งทิ้งไว้วันหนึ่งเออ
ค่ะ
นั่นคือนี่คือผ้าที่เปื้อนที่เปื้อนทิ้งทิ้งไว้หนึ่งวันนะคะนะครูแอลคะเอาผ้าขาวมาหยดเบตาดีนแบบเปื้อนสดๆใหม่ๆด้วยค่ะอ่ามามาหยดให้ดูนะคะอาจารย์มาลองลูก
ใช่
อ่าอาจารย์มาลองเราจะเอาลงไปซักในแก้วนี้อ่าดูนะ
ค่ะเดี๋ยวจะหยดหยดเลยนะคะทุกคน
อ่าหยดให้ดูเลย ผ้าขาวนะอ่าผ้าขาวนะอ่าหยดเลยค่ะ โอเค
อ่ะเห็นนะคะ
มือครูเปื้อนแล้วนะคะ
นะคะ
เออดิฉันทุ่มเทมากเลยผ้าเปื้อนถ้ามันไม่ใช่เบตาดีนมันอาจจะเป็นแบบประจำเดือนผู้หญิงได้ไหมได้เนาะเออและที่สำคัญเนี่ยของเขาเป็นแบบ
ได้
anti bacteria นะพ่อเนาะ anti bacteria แล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยแค่ไหนคะบอส ระดับมาตรฐานมอกนะคะ จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ สองผืนนี้ทุกคนมาดู เอาน้ำนี้เลยแล้วกันนะคะหย่อนลงไปแล้วซักพร้อมกันดู เดี๋ยวคุณแอลจะแถมอีกผืนหนึ่งคุณแอลบอกว่ามันเปื้อนซอสมะเขือเทศค่ะแม่
ลูกลูกลูก
ใช่
เด็กๆเลอะเทอะอันนี้ซอสมะเขือเทศแล้วแห้งมาด้วยทุกคนเด็กๆกินเลอะซอสมะเขือเทศด้วยแม่
ลูกลูก
มีลูกเล็กชอบกินซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ครูเก๋จะเป็นคนซักให้ค่ะ <laughs> สมมตินี่เป็นเครื่องปั่นอ่ะครูเก๋เชิญเลยค่ะไปเออปั่นค่ะใช้เครื่องปั่นเดี๋ยวแก้วไปข้างหน้าอีก
ปั่นต้องปั่นแรงหน่อยนะคะทุกคน
ดูนะ ช่วงนี้ครูจะไม่ยุ่งครูไม่ใช่คนซักผ้าเองนะคะ
อ่ะทุกคนเห็นไหม เหมือนเครื่องปั่นนะคะเหมือนเครื่องปั่นเครื่องเครื่องซัก
อ่า
อันนี้ขนาดน้ำขนาดน้ำน้อย
ฟองดีมาก
โอ้ยฟองดี
ฟองเยอะมากตอนแรกกับเราตีฟองเท่าไหร่เราตีฟองยังไม่ถึง
ใช่ นิดเดียวเอง
ใส่นิดเดียวเองนะ
เดียวพอนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
โหแล้วกลิ่นหอม
โอ้ยหอมมากทุกคน
ทุกคนคือหอมแบบเหมือนเหมือนคุณซักผ้าอยู่ในแบบห้องที่อโรมาเลยอ่ะ
หอมมากเลย โอ้ยหอมอ่ะทุกคนได้กลิ่นไหม
คือคิดคิดถึงสภาพเลยอะเวลาที่เราซักเราจะแบบขยี้ผ้าใครขยี้ผ้าคุณจะยิ้มไปแบบอโรมามากเลยนะทุกคนปกปกติใครแบบใครซักผ้าคุณจะโมโหใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะหอมหอมหอม
โหว้าวว้าวเลยจริงจริงสุดยอดสุดยอดสุดยอดปังๆเลยใช่ไหม
ปัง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 
ใช่ค่ากาแฟออกสบายมากๆค่ากาแฟใครกินกาแฟหกเนี่ยคุณ ง่ายๆสบายๆเลยค่ะ
อันนี้ลงไปหมดแล้วนะ
ทุกคนคะ เอาแล้วเอาแล้วมาค่ะ
ไม่ได้ขยี้
อันนี้ยังไม่ได้ขยี้นะ
ไม่ได้ขยี้เลยนะอันนี้ม้วนม้วนหมุนหมุน
ใช่
คือลืมเรื่อง
ถ้าเป็นเครื่องเนี่ยถ้าเป็นเครื่องนี่จะยิ่งกว่านี้
ลืมเรื่องขยี้ไปเลยถ้าเป็นเครื่องพึ่งปั่นแรงกว่านี้อีกนะคะครูเก๋แรงนิดเดียวนะคะ
ใช่ถูกต้อง ขอขอน้ำหน่อยเช็ดคราบหน่อยขอน้ำขอน้ำเยอะต่อ
เทลงตักมาช้อนหนึ่ง
ใส่มานิดนึงใส่มานิดนึงเอามามามาเช็ดคราบก่อน
อ่ะเดี๋ยวเช็ดไอโอดีนก่อน อันนี้คือไอโอดีนที่เปื้อนจานนะคะ
ขออีกหน่อยไหม
เออสำหรับใครที่เวลาทำแผลแล้วโต๊ะอาหารหรือไม้หินอ่อนหรือพื้นบ้านเนี่ยนะคะติดพวกนี้นะ
สนุก
ใช่
บางทีเช็ดไม่ออกนะสนิมเลยเหรอลูกเล่นสนิม <laughs> ออกแล้วค่ะจานที่เปื้อนไอโอดีนเหมือนกับพื้นกระเบื้องอะนะคะที่เปื้อนไอโอดีนเปื้อนอะไรที่ยาล้างแผลอะเออ
อีกนะ อะไรเงี้ยค่ะ อ่ะต้องลอง ทุกคนลองตามเวลาดูนะว่าจะ
ออกนะคะครูว่าต้องมีคนเอาไปขัดห้องน้ำอะ
มี
มีค่ะมี
เพราะมันหอมมันหอมมาก
หอมมากทุกคนต้องมีคนเอาไปขัดห้องน้ำแน่เลยซักผ้าเสร็จขัดห้องน้ำต่อประหยัดน้ำยาขัดห้องน้ำอีกค่ะ
แล้วหอม โอ้
โอเคไหม
เหมือนกัน
เออเอาล้างลงรถประหยัดลงรถเอาประหยัดน้ำยาอีกล้างรถได้ไหม
อ้าว
ล้างรถได้นะ รถจะได้สีสดกว่าเดิมดีไหมฮะรถจะได้สีสดกว่าเดิม อ่ะโอเคอ่ะครูเก๋ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะตักขึ้นมาให้ดูเอาทีละชิ้นนะคะชิ้นแรกค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะว้าวไม่เหลือแล้วนะคะทุกคน
ว้าว ขาวมาก
ว้าว
ไม่ต้องขยี้ค่ะไม่รู้แหละว่าเป็นผืนที่ติดแล้วแห้งมาสองวันหรือว่าผืนที่เพิ่งแบบเปื้อนใหม่ๆ
ปั่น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  จริงต้องคนละ
ผืนที่สองค่ะ
ต้องแก้วเนาะ
ว้าวให้ลูกฟองออกนะคะฟองดีมากทุกคนเหมือนเล่น
ยอดเลย
ไม่คือไม่คือไม่รู้ว่าผืนไหนหรืออะไรอ่ะ
มายากลเลย
จำไม่ได้แล้วว่าผืนไหนเป็นอะไรอะเนี่ย
ทุกคนนึกถึงอะไรรู้ไหมเครื่องเงินเอาไปแช่เครื่องเงินเอี่ยมเลยเอี่ยมเลย
โอ้ใช่ ใหม่เลยค่ะ
ว้าวซอสมะเขือเทศค่ะ
เกลี้ยงเลยค่ะแม่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
อ้าวสามผืนเลย
เกลี้ยงเลย ยอด
คือเดาไม่ถูกเลยอะว่าผืนไหนหรืออะไรมา
ดูไม่ออก
ไม่เปลืองแรงขยี้เลยนะ
ว้าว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  อันนี้ยังไม่ได้ซักยังไม่ได้แค่แค่หมุนเบาๆนะแม่เนาะเบา
ยังไม่ได้ซักเลยค่ะ